นี่ทุกคนเครื่องสีข้าวเดี๋ยวเราวันนี้จะมา เครื่องสีข้าวจะสีข้าวให้ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ
お米投入口の扉が閉まります。
นะ
ยี่สิบกิโลกิโลกิโลอะ
ご注意ください。
เอาขึ้นช่างก่อนว่าต้องกดปุ่มเปิดไอ้ตังก่อน
ใส่ตังก่อน ของเรากิโลอะโอ้ถือคลิปดิ
ตังเท่าไหร่
ほいで無洗米
สี่ร้อย
あの
อันนี้คือขาวหัวข้มขาว
無洗米っていうのはとあまり研がないでいい
อ๋อ
やり方。
いらっしゃいませ。
それだと400円。
ใช่
อืม
お金を入れると、
ใส่สักห้าร้อย
お米投入口の扉が開き、
ขี่ง่ายเลย じゃあいい？
ใช่ใช่
クリーニング中です。
อืม
しばらくお待ちください。
นี่ทุกคนทีนี้ก็
上がる。
扉が
それでは
พอเปิด
開きま
米入れる。
ปั๊บก็
したら、
เท่เท่เลย
เอาข้าวสารใส่นะเทใส่
お米を入れてください。
เทใส่เลยแกะ
เท่เท่เอาเปิดเปิดแกะแกะ
นี่แล้วก็เทลงไปนะ
お好みの白さボタンを押してください。
มันก็จะขึ้นครับประมาณ
精米中も白さを変更できます。
400 เยนนะ อันนี้ก็เอาไว้ลองข้าวเสร็จแล้วนะ พอสีปั๊บเดี๋ยวเขาดูเขากดว่าไง
ใช่
でこれ無洗米。
เอานี่
อ๋อ
押す。
กด
ตัว
うん。
ปึ๊บ
อืมนี่ครับทุกคน ข้าวแดงนะทุกคน มันก็ไป
เรียกเอามากัดสี
ขัดสีสิ
เขาสีไว้แล้วเกือบมาแล้ว
นี่นี่เราต้องเหยียบใช่ไหม
ได้ต้องเหยียบเอาไหมมากัดเป็นสีขาวจากสีเหลืองแต่ก่อนสีเหลืองมันหมดแต่ก่อนที่ยังไม่ได้สี
นี่ทุกคน สีต่างกันนะทุกคนดู สีเหลืองสีขาวนะทุกคนขัดแล้วนะ
เรียกว่ามากัดสี
มาขัดสี ไม่ได้มาขัดข้าวแกบออกนะ นี่เวลานั้นก็เหยียบ อันนี้เหยียบให้ข้าวลง
เออถ้าไม่เหยียบมันก็ไม่ลง
ถ้าไม่เหยียบก็ไม่ลงนะทุกคน
แต่ถ้าเหยียบ
พักมีลงขึ้นเลย
ข้าวก็ลง ถ้าไม่เหยียบก็จะเป็นแบบนี้ข้าวก็จะไม่ออกนะครับ ต้องเหยียบมันจะมีเหมือนเบรกรถอะครับ ต้องเหยียบ
นะ
อ่า ต้องเหยียบ
วิธีการก็คืออันนี้ แดงนะไปขาวเรื่อยๆนะนี่ขาวนี่ภาพมันเลือนแล้วนะทุกคน
อ่าเพียงแต่ว่าเขาหลักการสี
นี่นะ ข้าวไม่ได้ขัดสีนะทุกคน นี่คืออะไร
บริการบอกว่าบริการ เออเขาขาวออกก็ขาวคือเขาเขาสี
เอาไปเหลาเอาไปเหลามาต่างคนโน่นได้จังหวะร่วมนี้จังหวะนั่นนะ
เรายังว่าได้มาสีเราเป็นคนมาเช็ค
ฮะ
เราเป็นคนมาเช็คเครื่องมั้ง
精米機お待ちください。
นี่คือวิธีการสีข้าวที่ญี่ปุ่นนะทุกคนเอาข้าวมาสี เอามาขัดสีนะไม่ใช่มาข้าวมาสีข้าวเปลือกนึกว่าออกมาเป็นข้าวเปลือก
อ่าน้องมารอแล้ว
นี่ทุกคน ลูกน้องมารอแล้ว
บินมาจากเมืองไทยหรือเปล่า
น้องๆมารอกิน
มันได้นะทุกคนขาวแล้ว มันออกอุ่นๆนะทุกคน
อืม
มันเข้าเครื่องตัด นี่ทุกคนหมดแล้วนะครับทุกคน มันเป็นขี้แถวนี้ อ๋อ นี่ทุกคน ข้าวอันนี้อะเขาไม่ข้าวแกบเขาไม่ให้มาสีนะทุกคน
ห้าม
ข้าวเปลือกข้าวเปลือกเขาไม่มาสีนะทุกคนนี่ดู
อะไรครับ ใช่ใช่เขาห้ามเห็นไหมน่ะ
เออ
เขาเขาขังไว้อยู่
เขาแค่ขัดสีเฉยๆนะทุกคน
คล้ายๆว่ารถเกี่ยวออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้
เออ แบบนี้เลยนี่
ใช่ไหมแกบที่เขาวางไว้ข้างน่ะนั่นแหละแกบที่นั่นน่ะเขาไว้ขาย
ข้าวแกบ ที่นี่นะ อืม
คือเขาขายคือเขาไปใส่นาใส่อะไรเป็นปุ๋ย
ที่นี่จะเป็นอย่างนั้นเลย
ผสมใช่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ต้องมาขัด
ที่เรามาขัดนี่คือมาขัดเฉยๆไม่ ไม่ได้เอา
มันจะเป็นเครื่องขัด
ไม่ได้เอาข้าวแกบออก
เออเขาเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องสีบ่แมน
เออ
รถเกี่ยวเขาสีสีออกมาแล้วพร้อมสีเลย
มันจะไม่มีแกบมันเราหรอก
ใช่ มันจะไม่มีแกบเหมือนบ้านเรา บ้านเรามันจะออกมาเป็นข้าวเปลือกของเขาจะออกมาเป็นข้าวสารเข้าใจแล้วบัดนี้ว่ารถเกี่ยวบ้านเขาอยู่ยังไง
เขาจะเอาแกบ เอ้ยที่นี่มีใกล้ด้วยเนาะ
เออทำไมมันเกี่ยวแล้วทำไมมันมีแกบอยู่ตามนาเหรอถึงว่า โอ้
นี่ทุกคนหน้าเครื่อง มันจะเป็นสีแดงไล่ไปขาวเรื่อยๆขาวเรื่อยๆขาวเรื่อยๆของเราเอาขาวสุดเลยนะทุกคนนี่แต่หน้าเครื่องนี่คือเลือนมาแล้วนะ นี่ทุกคนเสร็จแล้ว
แล้วก็เหยียบนะครับ เหยียบเผื่อมีข้าวตกค้างที่เราสี โอเค ขาวสวยมาก
อ๋อ อันนี้คือเสร็จแล้วทุกคน
ครับเดี๋ยวที่ลงเดี๋ยวไปลงมาเสียงเขาออกมาอยู่
มีที่กวาดด้วย
โอ้เสียงเข้ามาอีก
ฮะ เอามีอีกอะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่หมดเลย
まもなく終了します。
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มีข้าวลงมาอีกนะทุกคน
เออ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 มันตกข้างมันตกข้างมันไงมันตกข้าง
นู่นนู่นนู่น
มันจะปั่นไม้ทำกันโอ้หมดแท้บัดนี้
โอเค ทีนี้หมดแล้วก็
เอ
ありがとうございました。
อะริกาโต
またの
อืม
เดี๋ยวมันสิลงเองมันมัน
ご利用をお願いいたします。
ไม่หลายปานนี้นะ
แต้มมากวาด เอานี่ลองมากวาดให้เขานี่นู่นไปกวาดนู่นนู่นกวาดให้เขาหน่อย
วัดใส่นะ
ต้องทำความสะอาดด้วยนะทุกคนเพราะว่าข้าวสารที่เราสีนี่
ระยะ
มันเป็นของเรา
เออทำความสะอาด
นี่ต้องทำความสะอาดด้วยทุกคนเพราะคนอื่นจะมาใช้เวลาใช้ใช้ก็ต้องสะอาดเหมือนเดิม นี่ทุกคนก็ต้องกวาดด้วยนะอะจบคลิปเป็นแค่นี้ทุกคน ได้ข้าวแล้วไอ้กระเต้า
มีกระตุ้น.